ผู้การตำรวจน่านร่วมทำบุญตักบาตร วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกา พลตำรวจตรีดเรศ กัลยาผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดน่าน พร้อมด้วยคุณละไม กัลยาประธานแม่บ้านตำรวจภูธร จังหวัดน่าน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรงานสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา โดยมีนายกิจเพชร เพชรบูรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานณวัดภูมินทร์ตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ร่วมกิจกรรม คาราวานจิตอาสาพระราชทาน กระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ พลตำรวจตรีบุญวัฒน์เกิดกล่ำผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน มอบหมายพันตำรวจเอกตรวจตรีวชิรการจนวิภาดา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน นำข้าราชการตำรวจจิตอาสาฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ร่วมกิจกรรม คาราวานจิตอาสาพระราชทาน กระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ โดยการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จำนวน เก้าร้อยสี่สิบ ต้นณบริเวณศาลากลาง จังหวัดลำพูน ตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน โดยมีนายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธาน ตำรวจลำปางทำบุญตักบาตรถวายเทียนพรรษา พันตำรวจเอกสันติแก้วอินตะ ผู้กำกับฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรลำปาง พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจฝ่ายอำนวยการชุดที่สี่ร่วมทำบุญตักบาตรถวายเทียนพรรษา และแสดงตนเป็น พุทธมากาณวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม พระอารามหลวงอำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง